ดีเด้เราได้อันไปซักซักยาเนาะ
โดย
ตอนเจ้าได้คลอดลูกนี่เจ้าได้ไปซักหืดซักยาอยู่บ่
บ่บ่ได้ไปซักยา
จักคนเลย
หมดกูขนบ่ได้ซัก
อืม
อ๋อเจ้าไล่แต่ละคนนี่บ่เคยซักยา
บ่
อ๋อ
บ่มีเงินให้ป้าให้ตายก็ตายคอยลูกนี่ก็พอแห้งแล้ว
บ่
เออนี่บักสมิงนี่พอแห้ง
อืม
คันว่าเป็นหยังคือตายอย่างเดียว
โดยแพทย์อันนั้นฟอบัวซักคอยเซ็นเอาไว้แล้วคือบ่มีเงินซองเข็มชาบเข็มเขาซัก
อ๋อ
อ๋อชักยาแบบหมอพื้นบ้านเฮานี่บ่
เออบ่แถวบ้านเฮาเองบ่ได้ไปจักไปเมืองใหม่บ่มีเงิน
อ๋อ
อืม
อืม
แบบว่าซัก อันหมออันมานี่นะ
หิ หิ้วกระเป๋ามาธรรมดานะ
แม่นหมอหิ้วกระเป๋าชวนหลายพระเจ้าสินิ่นพวกหมอหิ้วกระเป๋าแล้วทั้ง
นี่ทายบ่าวลาวให้คอยปลูกแคน
มาลาวมาผูกให้ว่านนี่บ่
คอยปลูกให้นางลอยแน่บ่
เพราะว่าข้อยก็เห็นอยู่ฝ่ายที่ชมอยู่เพื่อนนางดอยเราผูกแขนเมื่อเช้าข้อยถามแล้วเราว่าบ่ลาวเราอืม
อืม
บ่ลาวบ่เป็นคนผูกให้
บ่แล้วเราได้ปลูกคอยเองนี่แหละปลูกมือคอย
เออเราให้ชื่อ
เราเขาให้ชื่อ
อืม เรารู้จักว่าเอื้อยเรามักเสื้อสีส้มโดเรม่อนพุ่นน่ะ
อืม
ๆโอ้ย
โอ้มายังทางน่ะ
เจ้าของไอ้อะไรของไอ้ไหน
มายังทางน่ะ
เออเตะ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 มุงรถอยู่มุงรถอยู่
บ่เด้อลูกเพิ่นก็มีแต่ผู้กำลังมึนพี่น้องเอ้ย
อืม
ที่ว่าแนวใด
และลูกชายลูก
อืมคือว่าตอนนั้นคือว่าอ้ายเกิ่งอยากได้ลูกเจ้าบ่อยาก
อยากได้ลูกเจ้าเราก็อยากอยู่ลูกเขาก็ดิ
ลูกเจ้าว่าบ่อยากเมื่ออยู่นำ
โดยเราก็เมื่อใหญ่เลยนะ
เออ
ให้เราไปอยู่ที่ชื่อเราเมื่อเราไปอยู่ให้เราเอาเลยให้เราก็อยากอยู่
อ๋อแล้วคำมาเอาไปเลี้ยงเลยนะเราบ่เขาบ่ไป
ก็ไปไปไปดำนาแห่งเรา มีนาดำนาเราไปดำซอยเองไปอยู่เราก็อยากอยู่ลูกคนเราอยากมือหาแม่
อืม
อืม
นี่
พอเขาเจ้าก็บ่อยากไปไอ้ในความคิดของเจ้าเจ้าว่าในไรฉันก็มาให้เราเอาไป
เราอยู่ไม่ได้ ก็ให้เราอยู่พุ้นเราลูกเขาบ่ไป
อืม เจ้าให้
อืม
อยู่
อยู่อยู่
โอ้
เออ
เลี้ยงช่วยกันบ่
เออเลี้ยงช่วยกันผู้เดียวเขา
ให้เอาไปเลี้ยงช่วยกัน
เลี้ยงผู้เดียวเขาที่พวกกลมได้ลูกจน
อืม
บ่กุ้มบ่
หาคน ให้บอกสองมือให้ง่ายป้าโก้หาคนเลยลูก
อื มวันนี้คำหมอนั่นมานี่เป็น
โอ้ยจะยันมงมงมือกะ
บอกคำหมอนั่นมานี่เป็นห้าบ่บัด
โดยหาคนเลย
โอ้
อ้ายหมอนี่บ่
เอออายบ้าคนนี้แหละ
ให้หมอแป้งหั้นแหละเนาะ
โดย
อืม
อืมย่านแต่เขาเด่นไฟหั้นนะเด็กน้อยอยู่จูไผตรงเงินเนาะ
เจ้า เบิ่งยันไฟไหม้เฮือนเจ้าหั่นแหละเบิ่งลูกเบิ่งเต้า
ยังบ่มีฮอดบ่อนสิอยู่ชาวเมืองจักหน่อย
อะไรสิเอียละล่ะเอียอูได้ลูก
เพราะว่าผาไหม้แบบนี้
พากัน พากันเอาอันไปจีกเอาเจี้ยเฮ็ดกอกยาใหญ่เบิดบัดป๊าเตอ
เจ้าบอกลูกเจ้าได้ลิ้นไผลิ้น
โอ้
นี่แหละโอ้ยโอ้ยกาดดงไหน
พื้น
โอ้
เอ๊ะอยู่ที่เอียล่ะ
เขา
พากันนั่นเอาเจี้ยไปเฮ็ดชูกอกยาใหญ่เบิดผู้
ลองลองไปเลย
เอาเอาเอา
ป๊าบ่ธรรมดาอันนี้
มุงมาเนี่ย
ลูกเอยพรวิไลนี่
ที่คาบมุงลง
โหดดีบ่ไหนกะ
แต่ละคน
มีแต่เนาะอย่าไปเล่นลูกที่จริงก็บ่ได้มียาหรอกเขาเห็นแม่เฮ็ดแหละเขาก็เลยห้ามเจี้ยเฮ็ดจูดิด
อืม
คือไว
มองใหม่เฮือนเด้อ
เตียอุดมาไปไป
มันใหม่กระดาษมันใหม่มุ่งใหม่ยัง
เยอะวันไงแม่อุกาดไหนเลย
ลูกเราคนดื้อหานหานหาน
ดื้อเลยเบิ่งก็จะเอาเมื่อเอาลงไปเอาอันแนวกลับมือมาใส่ก่อนเนาะบ่จ้อย
อืม
มันได้สิเมื่อนี่ฮะเมื่อบ่
หัวเพียงหัวพอได้ซ้ำกันพอได้ดึง
มานั่งลงจับนี้มานั่งลงไม่ได้อย่าไปเด้ออย่าไปเด้อ
มานั่งนี่ครับ
ก็อะไรอุ้ยกัดลงไปเนี่ยนี่น่ะนี่น่ะอยู่เรนไปนะเหรอ
ป้า
ไว้ไว้ไว้บ่ดื้อไปจะไป
คือได้อุ้ยกัดลงตีเขามาเขาไปลงยาว
ไว้ไกล จังหน่อยไผใหม่นี่จังหน่อยนี่
โอ้ดึงตักไปไหนมาแป๊กนี่ตักลงไป
ทีมทีมทีมพากันทีมรถน้ำมือนะ
เอาปองไว้
ที่เมื่อนั้น
เอาปองได้ลูกมามาดึงที่แกงทิมเจียเลยเด้อ
ที่แม่หำที่แม่
ได้ละเด้อ
บอกดื้อเด้อบอกดื้อเด้อป้าลุงบ่แพงเด้อบอกดื้อ
อืม
เออ
เด้อ
ปลาลูกตอนนะไก่ขนม
จังหน่อยบ่มี
เออ
น่ะ
ฮอดข้าวสิกินฮะชาวเมืองเด้อฮะ
อืม
จังหน่อยป้าลุง
ชุมเจ้าบอก
อืม
เห็นนั่นบ่
ดื้อฮะ
อืม
บ่เพิ่นบ่แพงแน่น่ะ
มีหัดข้าวกินมันตามมาตาเด้อ
อืม
ข้าวให้คนรักอยู่ฮะ
เออสิ
ให้คนรักเขาอยู่ได้
ลงไง อีกาเด้อค่ะ
เพิ่นเพิ่นเบิ่งอยู่ได้ชุกข่อยเขามาถ่ายแบบนี้ก็บ่ได้ว่าเพิ่นเบิ่งแต่คลิปบ่ลาวได้เพิ่นเบิ่งเบิดกูคนเด้ก่อนเพิ่นสิเอาหยังให้ชุมเจ้าฮะให้เข้า
เออ
ดื้อ
มาคำบ่มีคนเข้ามาน่ะเพิ่นบ่เห็นเพิ่นบ่ให้
เอออันอ่ะลูกอันอ่ะอันอ่ะกะ
อะดีได้
บ่ดื้อที่แหละอยู่ซื่อๆ
อันอ่ะ อันอ่ะ
บอกลูกนำเด้อเวลาอันชุข่อยเมื่อเด้อ
อืม
เจ้าก็สอนนำลูกเจ้า
อ่า เจ้าต้องสอนลูกอย่านำ
คอยบอกแล้วนี่เออมาพังความลูกคุณโม่คอยบอกนะอืม
อ่า บ่แม่นว่าอันเห็นบ่ลาวมาแต่ย้านบ่เห็นจุข่อยมาแล้วบ่ย้านนี่บ่แม่นแน่เนาะ
อืม
เพิ่นเบิ่งเพิ่นเบิ่งเบิดคู่คนได้
ยานวัดทุกคนเท่านี้
เพิ่นเบิ่งหมดทุกคน
อ่า
โดย
เพิ่นเห็นเพิ่นก็สมมุติว่าข้อยบ่ได้หยังก็เพิ่นเบิ่งทางบ่าวลาวเพิ่นก็มาช่วยทางบ่าวลาวก็มาให้เจ้าคือเก่าก็คือกันนั่นแหละ
นั่นแหละ
โดยอ่ะอ่ะหลักสิขนมลุงลุงเจิงอ้อน
อืม
เจ้าตะนะอยู่อ่อนอ้ากะเทอมเดียวนะยกดังอ่ะพูดอันนั้นตีเลย เอาหลอกไป
ไปเอาผู้นั้นมาแฮ่งสิบ่ดื้อบ่ผู้ไปหาลักขึ้นเฮือนคน
บ่ดื้อแล้วนะมันใหญ่ชำมะกวางอะไรคือมันสิดื้ออันนี้มันเล็กน้อยช่วงนี้มันกว้างๆ
ฮะ
อืม
ตอนมันใหญ่คล้ายๆแน่เอ้ย
อืม ยันว่า คือว่าไปหาขึ้นเฮือนคนทั่วบ้าน
บ่ มาคนทั่วบ้านแล้วมันอยากเขามันมีเขาก็ล่ะ
แม่ย่าพ่อย่าแม่ย่าพ่อใหญ่มันได้ฉัน
โอ้พ่อใหญ่ก็ตายแม่ก็ตายแล้วเริ่มมีแต่เอ้ยน้องโอ้ตายหมดโอ้พ่อแม่เราก็ได้
อ๋อ
อ๋อยังแต่เอื้อยนะน้องก็ชื่อ
เลย โดย
คิดว่าอยากอยู่น้ำพ่อชื่อบ่จังอยู่
โดยอยากอยู่นำพ่อพ่อก็บ่ได้หาไปจังสิจะมิงเนี่ยยังเราเปิดเบิ่งเบิ่งเนี่ยอ่านนะจะมิง
อยากอยู่นำพ่อนำแม่ซื่อๆ
อืม
บ่มีข้าวกินเลยอยู่ซื่อๆให้เลี้ยงลูกใหญ่
อยู่ไปแล้วบ่จักความสีนั่น เขาบ่เคยมาจักเทื่อบ่มานี่คือว่ามาบ่ได้
เราผ่านมือยานคอยให้แค่กะเบิ่งลูกคอยเท่านั้นลูกสอง
อ๋อ
คอยมาให้ดอกว่ามือเด้อบอกลูกคอยเด้อเห็นคอย
อืม
อืม บัดตอนนี้น่ะทั้งเบาสโลน่ะไปนำคนกึกหัน
โดย
ไผเผานาซะ
หมดแล้วก็ไอ้น่ะลูกคอยนั่นแหละ
เอาว่าไปเอาอ้ายซะบ่ไปเอาน้องซะ
ไปเอาน้องกับผู้เดียวเล่าไปหาน้องอยู่น้องเบน
อ๋อน้องสาวเจ้าอีกไปเอาน่ะ ให้ไอ้เกิ่งไปเอาน่ะบ่กล้าไป
บ่ไปนะ
เป็นหยังไอ้เกิ่งคือสิบ่กล้าไป
บ่กล้าไปเราเอามาจาก
อ๋อบ่จักหลานนะ
เออ
อ๋อย่านหมอนั่นหมอมานำอีกบ่ฮู้เรื่องกันเนาะ
เออ
ย่านมันคิดว่าคนไปจับเนาะ
โดย
อืม
อืม
กล้วยปกอ้าวอะ
บ่เรามาเด่นน้ำเจ้าเมื่อเช้านี่น่ะเจ้าเล่าให้ฟัง
เขาบอกเขาว่าไปเอาแน่น้องเคยเอ้ย คนเกิกไปผู้บ้านขวดคอยบอกเราเราโอ๊ย
อืม
บ่มีเงินบ่มีเงินก็ไปเขาว่า
อืม
บ่ไปบ่ไปก็อย่า
บ่ไปก็จักเขาสิมานำหรือบ่ลางเทื่อเขาย้านเนาะเขาบ่เคยเห็นลางเทื่อเขาเคยเห็นอยู่บ่สายเกิง
เราก็เห็นเออคนเกิกก็ดิเรายานมันปกเห็นเรื่องของผมอืม
แค่เห็นอยู่แต่ เขาก็สิบ่มานำแล้วเขาบ่สนิท
อืมยันเขามานะอืมโอ้ยอันนี้ก็ลิ้นเกิบลิ้นกาวคอยโอ้ย
สาวพรวิไล เจ้าบ่ได้ไปเฮือนดีนำเขาบ่
เคยไปแต่เช้าโพ้น
อ๋อ
มันอยากลูกก็ได้ไป
อ๋อ
ไปแบบเอาลูกไปนำอีก
บ่ได้ไปได้ลูกพาไปอยู่เพื่อนได้แล้ว
อ๋อ
ไปผู้เดียวคอยไปประชังกะ
แบบว่าอันคนคนเสียนี่คือว่าเฮือนดีเฮือนหยังเป็นแนวใดคือว่าฮอดไวกันแต่ก็โทรหากันบ่คือเขาอ้ายเกิ่งอะยังอยู่ใกล้ก็คือว่ารู้
โดย เออเขาโทรมาเขารู้จักนะ
อืมโทรได้ไปบอกกัน
โดย
ว่าคำประกาศอันโทรโข่งประกาศปักเลิกก็คือสิบ่ได้ยินดอกเนาะบ่จ้อยเนาะ
แม่นหั้นแหละ
ได้ยินดอกบอกเลยในวัดบอกว่าฮอดตะวันตะพักกู
เออ ฮอดบ่
โดยฮอดเลย
เอาแหละคือว่าไกลบ่ไกลขี่รถมาจนเมื่อยเนาะ
บ่ไกลได้ฮอดน่ะฮอดเลยบ่ว้าว
เออ
อันนี้ครูบ่ได้อยู่อันนี้ครูอยู่ว่าว้าวพวกเรา
บ่ยาคูไปไส
นี่ครูไปบ้านตะเหลวเขาว่าเมื่อวานนี้ไปหา
บ่
อืม
อ๋ออืมๆๆๆ
ยาคูจักคน
คนเนอะอืมครู
อืม
คนในบ้านนี่บ่
โดย
อืม
ดอกสันตุกาโตโมนาโมกาวาโต
แล้วแหละคำว่าสิให้แม่ให้หยังสอนให้ผู้นั้นผู้นี้สอนนี่บ่ได้ครับบ่แม่นครูเนาะ
บ่ได้
ตุกาโตโม
ต้องลงต้องลงไปเรียนอยู่วัดอันเรียนอยู่ในอันนั้น
หนังสือโต
แห่ง
อ่า
มอ
เฮียนอยู่โรงเรียนนะเขาตีไปจัก
โตกา
เขาตีลี่เด้อนะครูเด้อ
โตกา
อืม
ตีได้เจ้า
โต
เขาให้
บ่จัก
มอ
เดี๋ยวคำลือน่ะเขาให้เด้
เขา เออเขาให้ลงโรงเรียนเลยปีนี้บักขาวก็ดิโอ้ย
อืม
ตุก
เด็ดให้ลงโรงเรียนบักคนนี้
กา
มาจากไปสั่งให้หาย
ลงไปบวชอยู่นำยาพ่อซะผู้หนึ่ง
โตมอ
เพิ่นมาเอาบ่
โอ้โห เราไปแล้วอย่าพอยันเหตุว่าเป็นเล็กน้อย
เอ้าเรียนแหน่เนาะ
อืม
แต่ข้อยยังน้อยแต่กี้ข้อยยังบวชเรียนโลดแต่ยังน้อย
บ่บ่น้องบ่เห็นคือเราบ่เห็นไปแต่เราไป
ก็ว่าตัวยาว
ฮะ
บ่น้อง
ก็ดีดี
โอ้
บ่นุ่งไปไส
ดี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 
บ่ได้ไปสัมภาษณ์บ่บ่น้อง
เป็นจั่งใด
นะโม
เราบ่ได้เข้ามาหาเจ้าบ่ฮะ
โก โต นะโม
บ่เห็นหกเลย
โต
เจ้าให้เราบ่ฮะ
คอยหายเราก็ว่าขอโทษขออภัยเด้อเมาละ
ให้ให้เราหยังน่ะ
หายหาย
ฮะ
หายที่ชื่ออะไร
ให้ชื่อ
นะ
เฮ็ดได้ไดคือหาซื่อๆนะ
โม
เออ
กาวา
เจ้าบ่เข้าใจบ่
ลา โม
เจ้าบ่จักบ่
กาตาโตตะกาวา
อืม
โตระ
นั่นแหละ
เจ้าบ่เข้าใจเจ้าบ่จัก เจ้าก็เลยเว้าไป
ล
โดย
อ
าโม
เ
ื
กา
ออ
ม
วาโตกาตัมโบก
อืมๆ
ก็บ่เป็นหยังเนาะบ่เข้าใจอะไร
าโต นะ โม
มัน
นั่นแหละคือข้อยอธิบายบอกหั้นแหละแบบว่า
กาวาโต ตัมโบ
อ่าเพิ่นเบิ่งน่ะเพิ่นเบิ่งเบิดผู้คนผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเบิ่งน่ะ
กาตา สา ระ กาวาโต
คำว่า
นะโม
อย่าเว้าหำอย่าปะ
เวตับนา
เอ๊ะ
ดูการเตะแล้ว
กาวะโต
เห็นนะ
นะล่ะ
การประสานเตะฮะดู
อืมคำว่าบ่มีผู้มาถ่ายชุมเจ้านี่ก็อ่าสิบ่มีผู้เห็นแล้วก็สิบ่มีบ่ฮู้ว่าชุมเจ้าบ่มี
ไปชอบนี่ย
โดย
ข้าวกิน
ไปรีบก่อน
ปะนี่ปลาลูกเออไปลินนะลูกไปลินนะเออเออเออให้มาสมิงไป
เออลงไปไปลงไป
อืม
ลินอืมอืมกันละอะไรลิน
เพราะว่าเขาบ่ฮู้ได้ว่าชุมเจ้านั่นเบิดข้าวเบิดน้ำเนาะ
แม่น
อ่า
ไผมาถ่ายก็ให้เพิ่นถ่ายโลดสิเป็นหยัง
ลินอ่ะ
โดย
เล่นแบบนี้
ปะตัวแชงเอมาละ
จับ
เขาจะได้เห็น
บัดนี้เราเข้ามาจะเทื่อแล้วค่าเจ้าให้เรา
เราข่าวช่องเธอช่องเธอ
บ่นุ่งนะ
เลย
สองยามเทื่อเอ่อ
แต่ชุดก่อน แต่ชุดก่อน แต่เจ้ายังตันพอเราไป
ยังนะ
เราอยากลอก
เอาลงอยู่บ่จ้อยเอาลงหน่อย
เอาลงไหน
มานะ ลงมา
อืม โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะ
โอ้ยลูกจอยระวังดอกเด้อ
โอ้ ดอกกระเดียดีลูกเพิ่นนี่
ขนาดเลยลูกคอยนะเออเอาไว้นั่นแล้วให้มันตีน
อืม อ้าแต่ปานนั้นไอ้กึ่งว่าจะเอาไปเลี้ยงโอ้ยขอว่าบ่กุ้มหรอก
บกุมดอกคอยยังบกุม
บ่กุ้มบ่กุ้ม บ่กุ้มเลี้ยงลูกเราขอให้มันกุ้มก่อนเถอะ
อืมคอยให้
เนาะ
ขนาด
พอแห้งลูก
โอ้ยลูกเราบ่ได้ดื้อได้ลูกเราน่ะ
อืม
เนาะบ่จ้อย
แมน
ลูกเราบ่ได้มีคนดื้อได้
ป้าลูกคอย
เวลาชุก้อยไปก็บ่เหมาะแม่ๆอยู่ได้ลูกเราบ่ได้นั่นได้
โอ้ย อันนี้ดื้อขนาดลูกคอย
นางบุญเพ็งเราก็เว้าเป็นที่ยังนี่
อืม น้อย
เราเว้ามาแรบแรบแรบเจ้าเคยเห็นบ่ล่ะเว้า
ก็เห็นเลยจะมิ่งในค่ายในมักแป้งมักข่าวป้าโทษจดคอยเตะเมื่อวานนี้ก็เตะเลยเลยให้เลยเรียนเราพัก
เราพูด ตีเลยเลย
เตะเลยเลยถึกมาทอกดื้อ
เพราะว่า เด็กน้อยบ่ได้เข้าโรงเรียนเนาะมันสิ
อืมดื้อ
อืม
แบบนี้แล้วสิบ่จักหยังสิบ่รู้จักและบ่นั่น
ไม่จัก คนใหญ่คนนั้นเล็กๆล็อกๆเฮ็ดชายหอยให้ให้คอยเตะเด้
บัดใหญ่หั้นแหล้วย้านมันเป็นไปตัวที่บ่เล่งเก่งนั่งไปแฮ่งกะเตะ
เออ
เราต้องอ่าบอกเขาแต่เขายังน้อยบ่แม่นหยังดอก บอกให้เป็นคนดีหั้นแหละ
มันอย่างสีอันนั้นเนาะ
เจ้าขอโทษแล้วหรือบ่ว่านุ่งน่ะ
โดยขอโทษ
ขอโทษแล้ว
โดย
เอ่อบ่เห็นมาเลยเดี๋ยวนี้
วินมาเลย
เอาแล้วบาดนี้ช่างว่าแท้บัดนี้
เจ้าพ่อพิไล
บ้านนี้เราก็บ่ได้ไปพ้อเจ้าบ่อยู่เฮือนน้องดอยเราบ่เห็นบ่
บ่เห็น
อืมอืมๆนั่นแหละพี่น้องเนาะความแบบว่าลางเทื่อบางทีก็บ่เข้าใจ
อืม
สมมุติว่าปึ๊บนี่ อ่าบ่มีผู้ใดเข้ามาถ่ายมาหยังชุมเจ้าแล้วก็ห่างเหินไปเบิดอ่าบ่มีไผเข้ามามันเงียบบ่ง่ายๆซะ
โดย
ผู้ใหญ่เพิ่นบ่ได้เบิ่งได้หยังเพิ่นก็ว่าชุมเจ้าอยู่สนุกสุขสบายแล้วก็ไผสิรู้จักว่าชุมเจ้าเป็นอันนั้นอันนี้ขาดเดือหยังเนาะ
แมน
อ่าข้าวน้ำซ้ำปลาไผสิรู้
โดย
เนี่ยก็บ่มีฮอดข้าวสิกินพุ่นแหล้วคือเคยอดนะ
อืมอดเอา
ลูกบัดแฮงหลายครับข้าวบัดแฮงใส่ฮอดข้าวกลาง อ่าข้าวบ่มีกินเนาะข้าวบ่มีกินใช้ฮอดข้าวกลางเนาะแต่พ่อแต่แม่ข้อยแต่กี้อ่าบ่มีข้าวมีน้ำนี่แต่ยังข้าวอึดข้าวแต่กี้ข้อยก็บ่แม่นว่าบ่เคยอึดเด้ข้าว
เพื่อจะได้เกียร์ เพื่อจะได้กิน
โดย
อึดคือกัน
เคยอึดคือกัน
อืม
มันบ่ท่วงบ่ทันน่ะใส่ก็แต่ข้าวรอเลยให้มันออก
โดย
จนเฒ่าลูกเต้าใหญ่เนี่ยพากันเฮ็ดไร่เฮ็ดนาพากันซาวขุดซาวให้มันกว้างมันหยังก็พอก็ได้จังกุ้มอยู่กุ้มกินเข้ามาคุมื้อนี้ นี่คือจุมเจ้าอะเฮ็ดละล่าบ่ได้ใช้พลใช้พุยเนาะ
อืม
มันก็สิบ่อยากเพียงพอ
นะครับ
หน้าก็หน้าโคกหน้านูนแน่
ก็บ่พออยู่พอกินเนาะแต่ว่าในนาก็
อืมเมื่อวานนี่ข่อยคิดว่าบ่ลาวมาเอารับ เจ้าไปบ่แม่นเนาะเจ้าตั้งไปเนาะ
บ่ค่อยไปค่อยค่อยไปหากินกบ
อ๋อ
หากิน
ได้กินแล้วบ่กบ
ได้กินเขียดแล้วเมื่อวาน
คำคำไปบัดนี้ต้องไปแต่เช้าเด้อ
โดย
เพราะว่าคำไปช่วยนะบ่เกิงสิขายเบิด
เจ้าสิบ่ได้กิน
เออว่าชุกข่อยมาแต่ละเทื่อนี่มีแต่ได้ยินแต่ว่าไล่หักแต่ว่าขายเบิด
โดย
หากบ่ทันจักเทื่อ
บ่ทันคำว่าเราจงไว้ก็สิซื้อน้ำลาวอยู่ดอกบ่แม่นว่าเอาซื้อดอกเนาะแ
โดย
อืม
ต่ว่าเราเอาเมื่อแต่ละเทื่อเราก็ซื้อซื้อเอาบ่แม่นว่าเอาซื่อๆดอกพี่น้องแค่ว่าอยากให้
โดย
FC เห็น หรือว่าอยากอ่าให้
โดย
FC รู้จักบางเทื่อนี่เฮาบอกนี่เราก็อึ้งคือกันในเกิงก็เราบ่อยากเฮ็ด
โดย
เวลาชุกข่อยบอกอ่า
คอยให้ซื่อๆเมื่อวานนี้จิรอว่าให้ให้ซื่อๆว่าเราว่านั่นก็ยาคอยกินจิรอจากซอกมือคอยคังเอาไว้
บอกกินเรื่อยแล้วเจ้าก็
อืม
กินจนทางอะไรคังเอาไว้จิรอออกออกไปเห็นเจ้ามาเฮิงโอ้ยเขาว่าเบาลาวบ่มาแล้วมันมีคอยสิโทรลงมีโทรศัพท์คอยอยู่
อืม อืม
จนจิรอตายชองมอกินจนมาหมดโอ้ย
โอ
จิรอ้จิรอตาย
มันบ่ได้ไข่บ่ยามนี่
มันไข่แล้วเมื่อวานนี้ก็คอยให้เบาลาว
อืม มันไข่ได้ยังแซ่บเนาะ
แซ่บเด้อเจิญให้มาอันนั้น
อืมคักได้จิโดมันไข่
อืม
มันก็สิไข่กว่า
อันนี้ไม่ได้ไปขุดคนคนตายถ้าไปขุดได้จะรอได้ได้
อืมเขาเจ้าบ่ได้มาหาซื้อบ่ซะเดียวนี่
บอไม่ได้ชื่อคนตายเขาว่า
อ๋อคำคนตายนี่เขาหยุด เขาก็บ่มาซื้ออีก
โดย มันไม่ผู้ขุดก็ดิผู้ใคร
อ
อื
อื
ม
ม
ยู่นำพีฮันเด้
อืมๆๆเพราะว่าง่ายๆว่าคำมีเฮือนดีพี่ตายนี่ เขาเจ้าสิไปร่วมกันอยู่หั้น
โดย
อืมไอ้เกิ่งตำเบิงกึบเข้าไปแล้วได้บ่อยากเมื่อแล้วมื้อนี้เนาะ
เรียกมืออะไรเขาปอง
เจ้าคิดว่าเราสิเมื่อบ่มื้อนี้
มองมือรักกะว่า
บ่เมื่อบ่
แต่เขาปองพีเวทว่าอยากนั่งแล้ว
เราสิซึมๆน่ะบ่เรามานี่เช้านี่
โดยเราชูบยาเขาเห็ดชงลงชงเลงแล้วว่านี่เขาหันว่านี่นางเขาเขาลักเอาหมดคอยไปอยู่บ้านนะผักหันโอ้ยคอยอดเอาเขาว่ามีเขาคอยมาหน่อยหนึ่งก็ถ้วยหนึ่งเด้อเออเราไปเอาเขาอยู่เฮือนนั่นโอ้ยเขาว่าไปรักไกล
เออ เออเราบอกเจ้าเมื่อเอาอยู่พุ่น
โดย
แน่นอนอยู่พุ่นเลย
โดย
เพราะว่าบ่าวลาวซื้อข้าวไปให้เมื่อวานเมื่อซืนนี่เด้
เมื่อคืนนั่นน่ะสอบใหญ่เนาะ
โดย
อืม
อันนี้เราซื้อมาสอบน้อยเนาะแต่ประมาณ25โลตัวนี้นะอ่าบ่ฮอดดอก50โลก็สอบน้อย
สอบน้อย บ่เต็มครึ่งครึ่งสอบหน่อยหนึง
อืม
เช้าหาเราแม่นอยู่ยันแบ่งกันกับน้องลอยเด้
อืม
โดย
น้องดอยก็ได้
น้องลอยก็ได้
ชอบขาวรุ่นน่ะเนาะ
ชอบขาวรุ่นนั้นเด้
แม่นๆได้คือกันมื้อนั้นน่ะ
พร้อมกันนะเจ้านะมั้ง
โดย
อ่าบัดนี้มีอีกน้ำดังอีก
แต่
อืม
นี่แหละ เวลาไผมาถ่ายเจ้าก็ให้ถ่ายโลดเพราะว่าเพิ่นสิเห็นหลายคนจะมาช่วยเจ้าบ่ได้คนหนึ่งกับคนหนึ่งอะไรมาช่วยเพิ่นเห็นนำเพิ่นเบิ่งทุกคนนั่นแหละ
โดย
อืม
ยังสิอันนั้นอีกบัดนี้ต้องระวังต้องนั่นอีกต้องไปผู้หนึ่งไปแต่ให้ผู้หนึ่งอยู่ลูกก็ต้องแบ่งให้ผู้อยู่เฮือน
อืม แม่น
อ่าจักหน่อยบัดโยเนาะ
เขาเอาไปหมดของเจ้าแล้วแล้วเจ้า
แล้วลูก
อืม
ประเชิญ มาเทือนเจ้าประจำนี่ซ้ำ
สำนีแห่งคนมีกระเจไข่ในอัดเอาไว้กลึงไพ่นี่ตัวเห็น
อันนี้เขาเข้าหมองใดก็ได้ เข้าหมองใดก็ได้ห่วย
อืม ยากหลายแบบนี้นะ
อยากได้
ว่าหนึ่งมานี่อ่าชวนชวนหลายในคนอยู่แถวหมู่บ้านนี่เพิ่นสิบ่เว้าไผเพิ่นเฮ็ดแต่ขนาดเห็นก็เขาบ่ได้ค่อยอยากเว้าผู้นั้นผู้นี้เนาะเขาอยากอยู่ไผอยู่มันเนาะ
โดย
เห็นบ่แถวป่ากล้วยเนาะ
อืม
เขาบ่ค่อยเว้ากันเด้อย่าคำเจ้าบ่รักษาของเจ้านี่คือว่าจบ เขาเว้าแบบนี้อย่างเดียวแหละแถวป่ากล้วยก็อยากให้รักษาของตัวเอง
แม่น
อืม อยากกินกบแล้วให้ฮู้ได้จั่งไดว่าอ้ายเกิ่งสิไปหากบ
คอยบอกเอาไว้เขาว่าเยื่องเอาไว้ค้างเอาไว้เด้อให้คอย
อ๋อ เราเคยมาพี่บ่
คอยสิไปเอา
เจ้าเคยโทรใส่ลาวบ่คือว่าแนวใด
โอ้ยมันมีโทรศัพท์คอยโชว์ยากพี่ช่าง
อ่านี่คือเจ้าคือสิบอกเลาเจ้าบอกเลาตอนใด
บอกเราไปฮอดเหือนนี่ ตอนเช้านี่ฮั่น
เอาเรามา
เรามาพี่
อ๋อ เรามาบ่เจ้าเว้ามื้อนี้บ่
โดย
อ๋อบ่มื้อวะมื้อก่อนนั้นเจ้าฮู้ได้จั่งใดว่าจั่งอยากกินกบเจ้าจั่งไป
บอกเมาเหล้าบอกคอย
บ่ลาวบอกคำอยากไปนะคำอยากกินกบนะให้ไป
โดย
หาอ้ายเกิ่ง
โดย โดย
อืม
อื ม
เราโดหากบเราบอกที่คอยอยากไปเราบอกไปอยากกิน
อืม อ๋อ เพราะว่ามื้อมื้อบ่ลาวถือเขียดมาแหละบ่ลาวเอามาให้เจ้าหั่นบ่
โดย
อ้ายเกิ่งว่าสิให้บ่ลาวมื้อกินเนี่ยพอดีมาชุมเจ้าบ่มีแนวกินบ่ลาวเลยให้ชุมเจ้าต่อ
โดย
อืมเพราะมื้อนั้นได้ยินบ่ลาวเล่าให้ข้อยฟังอยู่ว่าไปโลดเขาเจ้าบ่มีแนวกินข้อยเลยให้เขา อ่าเขียด
อืม
โอเคเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
อ่า เข้ามาทางนี้ อ่า มาก็อ่า
บ่มีหยังเนาะ
อ่าบ่มีหยังก็บ่ได้มีแนวให้แนวต้อนคือเก่า อ่าก็มาถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องหรือว่าผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเบิ่งคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่นเพื่อเพิ่นเห็น
อยู่ทาง
โดย
อ่าบ้านเดพรวิไลเนาะก็สิเมื่อบัดนี้เนาะบ่จ้อยออกมาแต่บ้านนางลอยพุ่นแหละเราก็สิเข้าใจว่าผัวเราสิเมื่อนอนพุ่นบ่คือแนวใดก็มีแต่พังเบิ่ง
เลย ฟังเบิ่งเนาะ
อ่าจักเจ้าสิได้หรือบ่ได้ได้กบเจ้าก็ได้อ่ามีแต่เบิ่งในคำเราเมื่อก็บางทีเราอาจจะไปเนาะ
แม่น
กับเราบ่เมื่อแต่เราอาจจะบ่ไปพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าประมาณนี้เลยพรเด้อ
โดย
อ่าสบายดี
สบายด
สบายดี
ี
อ่าพี่น้องเอ้ย
โอเคเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เนาะนี่แหละ เขาก็โดนลักไปแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะทางสาวพรวิไลโอเคเนาะคลิปนี้ก็ฉันกล่าวคำว่าสวัสดีแหละสบายดีสบายดี